ทำไมเชียนชอบเป็นตัวร้ายในเรื่องอื่น จะมี Punica แก๊งเตอร์ปะทะเมลโรสอีกไหม พี่เทมกับพี่อาร์ตจะแต่งงานกันเมื่อไหร่ Punica จะมีซีรีส์ใหม่เร็วๆนี้หรือเปล่าคำถามเยอะมากเลยครับน้องๆครับ เย็นนี้นะครับพบกับไลฟ์พิเศษ Exclusive เฉพาะเลเวลสองนะครับที่พี่กับพี่กุ๊กนะครับจะเอาคำถามที่น้องๆเนี่ยถามกันเข้ามา แม่หลายๆคำถามนี่ก็เนาะการินภาคสามจะมีหรือเปล่าเชียนตายจริงไหม วงกตจะมีภาคต่อไหมไปจัดงานที่หนังสือที่อื่นอยากสมัครงานที่นี่ทำยังไง เอาเป็นว่าพบกับคำตอบที่น้องๆอยากรู้ได้ในวันนี้เลยนะครับกับไลฟ์สดพิเศษ คิว แอนด์ เอ ตอบทุกคำถามกับ Punica เฉพาะสมาชิก YouTube Level สอง เท่านั้นนะครับใครที่ยังไม่ได้สมัครสมัครเลยตามลิงก์ข้างล่างนี้นะครับสมัครปุ๊บจ่ายตังค์ปั๊บแล้วตอนเย็นหกโมงเย็นวันนี้มานั่งดูไลฟ์นี้กันนะครับผมส่วนที่ใครเป็นเลเวลสองอยู่แล้วนะครับก็เตรียมรอได้เลยหกโมงเย็นนี้นะครับแล้วพอรู้แล้วก็ โอเคนะ แล้วเจอกัน